และคงความเอกลักษณ์นะ เป็นตัวถังเป็นเหล็กเหมือนเดิม นี่นี่เห็นไหมเป็นเหล็ก พอตอนคืนปุ๊บมันจะมีปุ่มสวิตช์ที่สามารถเปิดไฟหน้าได้เลย คือขับไปไหนก็รู้อะว่าอันนี้คือเวสป้าถูกไหม กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wheel Addict ครับผม ก็นี่นะครับเราจะมารีวิวรถเวสป้านะครับไม่รู้เป็นอะไรแบบว่าพอรีวิวรถเวสป้าทีไรฝนตกทุกทีเลยนะครับตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะอันนี้ก็จะมารีวิวอีกหนึ่งคันเป็นรถที่ผมเพิ่งได้มานะเป็น Vespa LX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i-Get นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันก็หลังจากที่ทุกคนนะครับดู insert ไปแล้วนะก็เห็นแล้วใช่ไหมว่ารถคันนี้รูปลักษณ์เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูว่ารายละเอียดรถคันนี้มีอะไรบ้างนะเริ่มจากรูปทรงก่อนนะครับรถคันนี้นะเป็นเวสป้าใช่ไหมทุกคนคือเวสป้าต้องบอกว่าเอกลักษณ์ของเวสป้าเนี่ยตั้งแต่ยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วเวสป้าก็คือจะทรงแบบนี้นะครับและคงความเอกลักษณ์นะเป็นตัวถังเป็นเหล็กเหมือนเดิมนี่นี่เห็นไหมเป็นเหล็กนะครับตัวเนี้ยเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า LX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับเป็นเครื่อง i-Get นะครับสี่จังหวะสามวาล์วหนึ่งสูบนะทุกคนแรงม้าอยู่ที่ สิบจุดสอง แรงม้าล้อข้างหน้าจะเป็นเหมือนกับว่าอารมณ์โปรอาร์มที่ที่จะโชว์ล้อนะครับเป็นล้ออัลลอยนะครับขนาดยางจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ เจ็ดสิบ ขอบสิบเอ็ดเดี๋ยวมาดูโช้คกันนะครับโช้คเนี่ยต้องบอกว่าความเป็นเอกลักษณ์ของเวสป้าเนี่ยก็คือยังยังคงรูปแบบโช้คแขนเดี่ยวนะแต่ตัวเนี้ยต้องบอกว่า LX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวเนี้ยเขาพัฒนาจากตัวเก่ามาแล้วตัวเนี้ยเป็น Full แอล อี ดี ไฟหน้าที่เป็น แอล อี ดี แล้วนะครับนี่ให้ดูไฟหน้าก่อนเวลาเราขับตอนกลางวันนะครับสวิตช์เนี่ยเราอาจจะไม่ใช้ไฟหน้าไม่ต้องเปิดไฟหน้าในตอนกลางวันก็ได้แต่พอตอนคืนปุ๊บมันจะมีปุ่มสวิตช์ที่สามารถเปิดไฟหน้าได้เลย เปิดปิดได้ไฟหน้าสามารถเปิดปิดได้แล้วก็ไฟสูงไฟสูงปรับด้านนี้ ปั๊บเห็นไหมอันนี้คือไฟสูงอันนี้ไฟต่ำนะครับจอการแสดงผลนะทุกคนเลขไมล์หรือนาฬิกาเนี่ยเข็มบอกน้ำมันเนี่ยก็จะเป็นอันนี้คือปุ่มที่ผมบอกว่าเวลาตอนกลางวันเราไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเปิด ไฟหน้าก็ได้ตอนกลางวันอาจจะไม่ต้องใช้ไฟหน้าแล้วก็เป็นปุ่มเปิดปิดสวิตช์ on off ของไฟหน้านะครับแล้วฝั่งนี้ก็เป็นไฟสูง ไฟต่ำไฟสูงนะครับฝั่งอันนี้เป็นไฟเลี้ยวอันนี้เป็นแต่แล้วมาดูเอกลักษณ์ที่แบบผมชอบมากคือต้องบอกว่ารถ อิตาลีของเวสป้ารถรถเวสป้าเนี่ยเป็น Scooter ที่ให้ความแบบว่า exclusive แบบว่า unique มากๆแบบดูความแบบแพงมีความแพงนะครับมาดูที่กระจกมันจะมีคำภาษาอังกฤษบอกให้ความแบบว่าดูแพงตอนเวลาผมขับนะผมต้องบอกก่อนว่าผมได้ขับมาแล้วแล้วผมรู้สึกว่าเรื่องเบรกเรื่องการจับเบรกก้านเบรกของเขาเนี่ยมันไม่ใช่ก้านที่แบบมันเป็นก้านที่มากับรถแต่มันเป็นก้านที่รู้สึกว่าจับแล้วมันมันมันกระชับมือมันสามารถกดเบรกแล้วมันสามารถทำให้รถหยุดได้จริงๆคือแบบกระชับมืออ่ะเอออันนี้มันกระชับมือมากนะครับแล้วก็ส่วนรถคันนี้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีก็จริงแต่ความเร็วของเขามันไม่ได้เป็นรองใครเลยนะผมบอกให้ว่าคันนี้ผม test มาแล้ววิ่งในทางที่เป็นแบบว่าปกตินะครับอยู่ได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเป็นทางลาดนี่ก็คือมิดไมล์เลยทุกคน ลองมาแล้วมิดไมล์เลยความคล่องตัวของมันนะทุกคนคือต้องบอกว่าเวสป้าเป็นถังเป็นเหล็กก็จริงใช่ไหมตัวถังมันเป็นเหล็กนะครับแล้วก็ทุกคนจะอาจจะคิดว่าข้างๆเนี่ยมันอ้วนความคล่องตัวในการขับมันไม่ได้แบบว่าใหญ่เลยนะครับคือความคล่องตัวเวลาเราขับรถติดๆเนี่ย ง่ายมากๆนะครับขับง่ายมากๆแล้วต้องบอกว่าผู้หญิงขับได้ผมลองให้แฟนผมนะครับลองขับดูแล้วสูงแค่หนึ่งร้อยหกสิบต้องบอกว่าแค่หนึ่งร้อยหกสิบก็สามารถขับได้ขับเองได้สบายอาจจะเขย่งหน่อยแต่ไม่ได้แบบว่าขับไม่ได้สมมติใครที่ความสูงต่ำกว่าหนึ่งร้อยหกสิบหรือว่าประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับมันมีวิธีก็คือเหมือนกับว่าทุกคนเนี่ย สมมติถ้าถ้าเวลาขับเราจะอยู่กันแบบนี้ใช่ป่ะแบบว่าความสูงไม่ได้ไม่ได้สูงมากก็สามารถขยับตัวนะครับขยับขึ้นมาได้อ่ะเดี๋ยวผมลองตั้งกับตั้งนี่อันนี้ผมเต็มเท้าผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยเต็มเท้า แต่ถ้าสมมติใครที่สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าหรือหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยก็ขยับตัวขึ้นมาได้นะครับเพื่อเพื่อเพื่อแบบว่าจะได้ขับง่ายขึ้นนะครับซึ่งผู้หญิงเนี่ยสามารถขับได้สบายเลยเดี๋ยวมาดูตรงนี้ปุ๊บเปิดมานะครับจะเจอ ยู เอส บี Charger นะครับมี ยู เอส บี Charger แล้วนะคือเอาสาย ยู เอส บี เนี่ยสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้เลย แล้วช่องเก็บของเนี่ยจะเป็นช่องแบบเก็บสัมภาระแบบว่าของเล็กๆน้อยๆของเรานะครับเอาโทรศัพท์ใส่ไว้ในนี้ได้เวลาเราขับรถแล้วเราชาร์จโทรศัพท์นะครับกุญแจอย่างที่บอกกุญแจเนี่ยจะเป็นเหมือนทุกตัวนะครับก็คือจะมีสอง สองชุดที่เป็นสีน้ำตาลกับสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินจะเป็นตัวที่เราใช้ปกติในชีวิตประจำวันนะส่วนสีน้ำตาลจะเป็นกุญแจที่เป็นกุญแจ master ดอกนั้นนะครับเราเก็บเอาไว้เพราะมันเป็น master สมมุติในกรณีที่ตัวเนี้ยหายหรือต้องเราเราจะทำซ้ำเราก็เอาตัวสีน้ำตาลเนี่ย ไปปั๊มเพื่อทำเป็นตัวสีน้ำเงินอีกอันหนึ่งได้ส่วนห้องเก็บสัมภาระทุกคนห้องเก็บสัมภาระเนี่ยอยากให้ดูจริงๆว่ามันใส่อะไรได้เยอะขนาดไหน อันนี้เป็นหมวกครึ่งใบที่ผมใส่สามารถใส่หมวกครึ่งใบเนี่ยไว้ได้และยังเหลือพื้นที่ตรงเนี้ย เป็นพื้นที่เหลือที่สามารถใส่เอกสารหรือว่าใส่กระเป๋าคาดเอวเราได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นใส่ผมใส่กล้องไว้เก็บกล้องไว้ด้วยนะครับเป็น bucket seat นะครับของ Vespa ตัว LX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ i-Get นะครับอันนี้จะเป็นที่เก็บแบตเป็นแบตเตอรี่นะครับอันนี้จะเป็นที่เติมน้ำมันเติมน้ำมันเนี่ยข้อข้อแนะนำนะทุกคนเวลาเติมน้ำมันเนี่ยใช้น้ำมัน เก้าสิบห้า แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ขึ้นไปนะจะดีมากเลยนะครับแล้วไม่จำเป็นต้องเติมเต็มถังนะเพราะว่าถ้าเราเติมเต็มถังเนี่ย มันก็จะล้น <laughs> มันก็จะล้น นะครับเครื่องยนต์เป็น i-Get อย่างที่บอกเป็น i-Get นะครับเป็นเทคโนโลยีของ Vespa เป็นตัว i-Get นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเป็นช่วงท้ายที่เป็นไฟไฟท้ายนะ ไฟท้ายก็จะเป็นคงความเป็นเอกลักษณ์ของ Vespa คือไฟท้าย Vespa คือขับไปไหนก็รู้อะว่าอันนี้คือ Vespa ถูกไหมความรู้สึกผมผมชอบเบาะมากที่สุดเพราะเบาะเนี่ยทุกคนเคยเห็น Vespa ที่เป็น รุ่นคลาสสิกที่เป็นรุ่นสมัยก่อนที่เป็นยุคเอ่อเจ็ดสิบแปดสิบอ่ะเบาะเวสป้ามันจะเป็นอานใช่ไหมเป็นอานเหมือนอานจักรยานอันเนี้ย เขาคงความเอกลักษณ์ของเบาะตัวเนี้ยที่อยู่ในรูปแบบยุคสมัยใหม่แล้วก็คงความคลาสสิกของมันอยู่ด้วยคืออานตรงเนี้ยตรงเนี้ยจะเหมือนอานที่ยื่นออกมา ตรงเนี้ยจะเป็นอานเหมือนอานที่ยื่นออกมานะครับ ก็จะดู มันจะช่วยในการแบบว่าการขยับตัวได้ง่ายขึ้นนี่อีกอย่างหนึ่งเป็นจุดซ่อนซ่อนจุดไอ้นี่ที่เกี่ยวเกี่ยวของเป็นเป็นที่เกี่ยวของนะครับสามารถเวลาเราไม่ใช้เราก็ปิดกลับเข้าไปได้เวลาใช้ก็เปิดออก เหมือนเกี่ยวเวลาแบบไปซื้อแกงไปซื้อของกินซื้ออะไรก็แขวนตรงนี้ได้เลยนะครับล้อหลังเนี่ยเป็น Pro Arm นะทุกคนคือ มันอาจจะโดนท่อบังแต่คือมันมันเป็น Pro Arm นะครับก็ประมาณนี้ครับกับรถเวสป้านะคือต้องบอกว่ารถคันนี้นะครับสามารถใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาไปทำงานไปเรียนผู้หญิงก็สามารถใช้ได้ผู้หญิงขับได้นะผู้ชายขับเท่นะส่วนเรื่องสีนะคืออันนี้เป็นสีดำครับสีจะมีทุกความต้องการทุกทุกสไตล์ที่แบบว่าคือสมสมสมมติสีมันจะมีสีน้ำเงินแดงดำขาวครีมประมาณนี้นะท่านที่ผมจำได้นะประมาณนี้ก็คือแบบทุกสไตล์ของทุกคนที่สามารถขับรถคันนี้ได้นะครับ LX Vespa LX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะก็ยังไงคลิปนี้ครับก็เผื่อเป็นความรู้สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะออกรถคันนี้วันนี้เราก็เอา LX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัว Vespa เนี่ยมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับก็ยังไงคลิปนี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมช่องเรานะครับ Wheel Addict นะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบาย